มากมาปอกหวายเสยเท่านั้นต
สบายดีพี่น้อง
ิ เนาะก่อน
ปอกหวายพี่น้อง
อ้าว
ลุงเพิ่นเอาหวายมาให้
โอ้ยฉันหน่อยก็ร่มเชวายนะเฮ้ย
โอ้น้ำเด้อน้ำเด้อ
เอาเฮ้ยเจ้ามาซ่อนมาคอยสิปอกกับบ่ได้มา
น้ำเด้อน้ำเด้อ
มา
ดีพี่น้องเอ้า
สบายดีพี่น้อง
ไหนเขาอยู่นี่
ปอก
เขาประดำจึงบ่เห็นลักลี่ประดำลักลี่ประดำ
บ่สองถุงก็สิได้ บ่
น่ารักปานใด
ลักลี่ประดำ
ได้กำอยู่บ่
ลักลี่ประดำลักลี่ประดำ
เนี่ยอันนี้มันกัดเสพคือกันเลย
ได้ใบเนาะ มันบ่คมค่ะว่าใหญ่
ข่าวแน่น่าสิล้มได้ละ
ให้กินบางเนี่ยเต็มเบิด
มันสิถือป้าออกมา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 
ทำ เจียว เจียวเลยอะของเจียวยังมัน
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อย่านอนลงไปได้หัวกุ๊กหรือได้ฮะ
มันบ่อยากเนาะ
หัวเตะหรือได
คนนั้น
มันก็ลูกอยู่แล้ว เอาแหละเฮิงบ่ได้ที่ลงขวดน้ำสร้างนะบ่
ตัว มันไปกินดิ
ยาแล้วป้าปีนี้
บ้าบ้านน้องชิโน่เขาก็สิอัน
เดี๋ยวแต่รถ เอามาต้นน่ะรถตายอยู่ๆบ่มีไปกิน
เขา
ฮอดยามบ่
จะไปเห็นหลุดเนาะ
เทถิ่มซื่อๆ
บ่กินแล้วแม่น้องเทนว่าบ่มีผู้หิวแต่กระติกให้เขาดำเว้ย
ไอ้ก็หิวเขาก็บ่หิวติ อ้าว ไผฮะ ว้ายไปใส่อีก
เออทางบ่ส่ง
ทาง ลูกสาวเราขี่รถจักรไปบ่
แต่ว่า อะเก้อ ตอดเก็บแต่เด้อ
มานั่งลง
เอาบอกไว้ก่อนซอยก่อนเด้อจะเมื่อน่ะเด้อเจบวัน
ยังก็บ่เป็นนี่เนาะ โอ้ยบ่ได้ไปสบายหลายปีเลย
แต่อยากไปเนาะ
ม่วนเด้อจับมาก็บ่กินดอก
กินอยู่ได้นะมัน
อย่าไป
เออจำแต่หน้ามันน่ะแล้ว
มามามา
โอ้ย
มาพี่มาพี่
นี่นะ
อุ้ย
เฮ้ย
น้ำ
มันมีน้ำนี่ ใช่บ้างครับ
มาพี่มาพี่
ปั๊บกอกไหน
โอ้ย
เอามือมามือมา
ขาวจั๊วะ บ่ได้กดหยังเลย
มาค้ำให้ได้สีโต๊ะนะลูก
แป๊บหนึงแป๊บหนึงเดี๋ยวสิเอาไป
ไปใส่
เล่นจะเทิงบ่ได้
กินเทิงบ่ เมื่อเลยประเด็น
ตำ
โอ้ยก็เล่าให้มาปอกวายซอย
ไปดอก ไปไปไป ขึ้นไปอันเปิดน้ำให้โบ้ปะ
ไปไปไป
ขึ้นเปิดน้ำให้โบ้อ้างก็เจให้ไหม อ๋อไปไปเฮาขึ้นเปิดน้ำให้โบ้ปะ ไปไปใส่เกิบใส่เกิบปะใส่เกิบ
ลมมาทางจังหวัดผัดไปทางไหน
จักแล้ว อ๋อเอ๊ะกระตุกนะเก็บขึ้นนะตุกละร้อยนะฮะ
โอ้เอ้ยจะลมมาทางใดก็
พี่หลอก
เกิบที่นึงลูก
อัน
น่ะคำมาแล้วประดำ
เออน่ะทางดีโดผัดไปน่ะ
ขึ้นไปล่างอยู่เทิงเลยใส่ตีนขึ้นไปล่างอยู่เทิงอยู่บกเนาะ
เนาะขับมาแล้วเด้อมันล่มซีวี
เออ
มันหลุดยังไงยังงั้นหลุดได้
จ้าถูกคันสิตกก็ตกมาแห้งๆจ้า
โตคือได้มอลำเลือนของแต่ละลำ
บ่ได้ล่ำก็จะล่ำมื้ออื่นเช้า
ล่างเทิงเนาะ
มีคอนเสิร์ตก็เอาเงินไปเบิ่งอีกแล้ว
เห็นแต่คอนเสิร์ตก็จะนะเองสิไปเบิ่งของมื้ออื่นเช้า
ไปเปิดน้ำให้โบ้ไป
อัน เมื่อบูชาเมื่อนั้นแม่ใหญ่ตั้งว่าดำเอ้ยมึงเตรียมสากโคมมาเยี่ยงโคมเยี่ยงอึ่งเด้อ อ่ะมันก็สิฮ้องติแม่ใหญ่ โอ้ยเราว่าอยู่กรุงเทพนะ
มันเหมือนเดือนหาเดือนหกเนาะเดือนหาเดือนหกแล้วผ่าแตก
เออฝนตก
ผ่าแตกเลยอึ้งอ๋อ
มื้อน่ะก็ลุงปานออกมา แผ่เงิน บุญน่ะก็โอ้ยฝนตกอยู่กรุงเทพน่ะดำเบ้ยว่าฉันจะแม่นแฮง มันก็ไปตกหยังอยู่กรุงเทพผัว
มาตกอยู่พี่เนาะ ตกมองเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนา
อืม มันตกทางบ้านเฮานี่แหละพอได้ ให้หญ้าปงให้งัว
เลี้ยงควาย
คันฝนตกมาก็กินน้ำอันฝนใหม่มันอีกแล้ว
ท้อง น้ำใบตองเน่า
อืม
ปฏิดีบอกว่าเศร้าจะให้ทกคะเนี่ยนะ โอ้ลายตืบได้นี่ประดำ ลายอีดอกถวยนะ
ไม่ใช่หลายตืบตัวนะ
นี่
อืม
อันนี้เบิด พอไปตามน้ำยาวมันนี่ดอก มัน
เออมันตอดมืออีกเลย
มันละเศร้าหาพันบ่ เดินอยู่ไทยจะสิมัดเท่าไร
อันนี้นะวายเขาจะผูก
อืม
บ่ได้ส่วนเบาที่ปลูกวายเนอะ
มีโบนในทางไป
อืม สิมีแต่คนซื้อแต่หน่อไม้แต่ว่าเฮ้ยวายสิบ่มีคนซื้อบ่
ผู้เฒ่าเนี่ยสิไว้
วายไผบ่แม่นวายไผบ่แกงซุ่มบ่
อืมว่าจะไปแกงซุ่มเด้อ
หน่อไม้ไผแกงซุ่ม
ผู้เฒ่าเขาเจ้าสิมักอยู่เด้อ
อืมก็จะบ่มักดอกวายบ่คม
มักวายคมเนาะ
อืม
ดองภายนอกอีนายนี่เนาะ
ยะ
โอ
ทางเว้าทางไป
้ สิให้มาปอกวายซอยเข้าไปอย่างเดียว แล้วก็จักผาดมาอยู่เนาะ
อืม เราก็ฉลาดอยู่ยังวะ
อืม บอกไว้หน่อยอีเมลแล้วบ่ให้ปอกเด้ ปอกบ่เป็น หัวปาดไปเบิดซับไปเบิด
เฮือนอันเฮือนคือเขาเรื่องนะ เขาเจ้าบ่ได้อันต้มน้ำเด้อ
อันนี้ไง
อันไว้
ไว้หน่อยนะ
ตั้งแต่ซุ่มอันพ่อและแม่เขาเจ้านะ คุมื้อก็คือกันนางว่า
อืม
เขาเจ้าปอแล้วเขาเจ้าก็ ผ่าครึ่ง เขาเจ้าก็ไปข้างน้ำถาคือเฮาต้มหน่อไม้นี่เฮ้ย
อืม
หมอพูดแล้วเขาเจ้าก็ตำข้าวเบื่อ แล้วก็ผักไก่น้อยตัวหนึ่งปกปาก
เออก็ มันบ่แม่นเด้อ
ไผสิไปเอาน้ำอันเสะมันออกเขาเจ้าว่า
กินอยู่ตอนไก่พู้นแหล้ว
อืม ตีมันก็สิหั้นแหละ
ไปอีก
จ้ะ
บ่แม่นทีมงานติเนาะ
ก็เรียกว่ารถทีมงานเฮา
อื ม คือสิยังบ่มีไผประวอมาดอก
บ่อีเอกก็ถือบ่
บ่
อืมแสดงว่าบ่ได้
มาอีกแล้วมันบ่
แสดงว่าแต่อีแม่
ป้า เหลืออีจ่อยไปถือคือแข็งแท้ตัว ถือจากแม่ขึ้นก็ได้ ไม่ใช่4 โมงแลงพี่น้องเอ้ยสิได้เอาเบิ่งคักนะ
ประมาณนั้นแหละ
ไม่รู้ว่าสิได้หรือบ่แล้ว4 โมงแลง โดนชับมือ มันขึ้นไปเทิงกะเล่นนะมันขึ้นไปเทิง
อืม
มีดีกีเนี่ย
มีตัวนี้ชื่อตลาดดงบ่เฮ้ย
อืมดูมันจืดนะ
เต็งว่าอยู่
เสียงตลาดตรง ตลาดบานปลา
อ่ะ ไปหาอัน ไปหาหน่อไม้ไล่จนว่าอัน มีดไปเขียวตะแตนเบิดพี่น้องนี่
ไปเฮ็ดจั่งใด
อ้าวพันแก่ๆกับพันให้เนาะมีดพะดวงบ่ได้ใหญ่
โอ้ย พูดบ่จักก็ได้ เอาอะไรทีเลย พันแล้วมันตะเลย
จะได้ก็ห้องหาลูกเดินแบบ
บ่เห็นลูกนะฮ้องก็แบะ
อีเฒ่านี่ นั่นแหละตัวเทิงกับตัวแม่บ้านนี่นะ
แจก ตัวนี้ให้ตัวเธอน่าจะตัวเธอ
คนเฮานี่กินเช้ากินเช้าพอยังเที่ยง
เขาบ่ได้กินข้าวเพลเลยเดี๋ยวนี้ มากับมานวดกับพูดอยู่เนี่ยนี่เฮาบ่เบิด
อืมฮะเออ เออลงไปน่ะบอกแม่ว่าเฮากินข้าวหากะยา แต่มันปลาหอยไว้หน้ามันก็เอาเข้าตู้เย็น
บางหน่อยวนอยู่อย่างสิ อยู่ขนาดอ่อนๆยัง
อืม
เป็นนะ
อ๋อมันก็เจ็บปวดคือกันเด้อน้ำมันน่ะ
แกงใส่ลงไป ดูหมู
อืม
ตัดครึ่งคนได้ เป็นปอก
เห็นยอดมันเลยเฮ้ย
ฮะ
มันก็บ่ได้ยอดมันเลย เอาเด้อไปแลกบ่ซอยกัน
ว่ามันอย่าว่านั่นได้ยังบักหลายนี่ ชื่อปอกคือหึบหึบก็บ่ได้คือ กินน้ำ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ได้หลายเติบเลยนะพี่น้อง
ต้องเอาจังซี่
แต่ว่าเฮาสิมาสอมอีได้นี่ก็บ่ได้ว่าสิเอาเบิดดอกนี่ก็ นี่ คือว่าเอาเบิดนี่บ่ประดำ
มาอีกสองแล้วได้เอง
เนี่ยนี่ก็เอาติ ข้อยบ่ได้สอมไดก็ตัด
เต็งตัดอ่อนแล้วเอง
ตัดครึ่งตัดครึ่ง